ก็คือแกะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ไม่สามารถมีใครล้มข้าได้ เฮ้อ มานี่ ไม่สามารถมีใครล้มข้าได้ แม้กระทั่งสะกิดก็ไม่สามารถสะกิด เออ ขี้โม้ชิบหายเลย เอาล่ะครับผม วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนหาแพะในด่านเมืองกันนั่นเองนะครับ ผมจะสอนหาหมดเลยนะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ผมไม่สามารถสอนหาได้นะครับ คือ ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้กับตัวนี้ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันต้องเก็บแพะทองนะครับให้ครบ 10 อัน ไอ้หุ่นยนต์นี่ก็คือต้องเก็บแพะทองให้ถึง 10 อันนะครับ แพะทองนะครับ ก็ไม่มีพลังพิเศษอะไรนะครับ ก็เฉยๆอะ ส่วนไอ้แพะตัวนี้เนี่ยต้องเก็บแพะทองให้ถึงประมาณ 4-5 อันนะครับ จะได้มันมานะ พลังพิเศษของมันก็คือ นี่ จุ่มลงไปอยู่ใต้ดิน ได้ตีนแบบเทอร์โบ นี่เวลาล้มก็สามารถบินติ้วแบบนี้ได้ โอเค แพะตัวที่หนึ่งที่เราจะไปสอนหาเนี่ย ผมจะเอาเป็นแพะนี่นะครับ ง่ายสุดละ แพะท่อระบายน้ำ นี่ แพะท่อระบายน้ำ พลังพิเศษของมันคือการปล่อยกลิ่นฉุนนะครับ ทำให้คนเนี่ยปลิวไปอวกาศได้นะครับ เดี๋ยวขอแปลงร่างเป็นแพะธรรมดาก่อน โอเค ให้ทุกคนเดินมาตรงสะพานนี้นะครับ นี่มันจะมีสะพานอยู่ นี่ทุกคนเห็นท่อนั้นไหมครับ นะ ท่อ โอเค ให้ทุกคนกระโดดลงไป แล้วก็เข้าไปตรงท่อนะครับ เข้าได้นะท่อเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เข้าไป God damn it โอ้ย เออ เข้าไปแล้ว นี่ครับ ทุกคนก็จะได้เป็นแพะเหม็น ส่วนนี้จะมีแพะทองอยู่อันนะครับ อยู่ตรงเต่าดินเช็คนะครับ นี่ครับ พวกเต่าดินเช็ค มันจะมีแพะทองตั้งอยู่นะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงโต๊ะเลยอะ โอเคนะ นี่ก็จัดว่าเป็น Easter egg นะครับ ก็อย่าไปสนใจนะครับ โอเค แพะตัวต่อไปที่เราจะไปสอนเอานั้นก็คือ แพะพายุแล้วกันนะครับ นี่แพะพายุ นี่แพะพายุครับ พลังพิเศษของมันก็คือการปล่อยพายุรอบๆตัวนะครับ และคนจะปลิวไปตามพายุ โอเค ชึบ เอาละนะ ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ เชื่อ เพชรตัวนี้มันมีพลังวิเศษหรือยังไงทำไมมันกระโดดน้ำสูงจัง โอเค ให้ทุกคนเดินกลับไปตรงจุดเกิดนู่นเลย คลิปนี้ผมอาจจะไม่ตัดคลิปหรือว่าไม่ตัดต่อคลิปนะครับ เพราะถ้าตัดต่อเนี่ยมันจะนานนะครับกว่าจะลงนาทีเนี่ย แล้วผมก็ขี้เกียจตัดด้วยพวกคลิปนี้ผมคิดไว้แล้วว่าผมน่าจะอัดยาวนะครับ ไอ้เชี่ยกูมาไหนแล้ววะเนี่ย พูดแล้วหลงเลย โอเคนะครับให้ทุกคนมาตรงนี้ครับ ทุกคนจะเกิดตรงนั้นใช่ไหมครับ ทุกคนก็ให้คนเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไปตรงหอที่สองนะครับมันจะเป็นก็เป็นแบบ อะไรอะก้างหังลมอะกันหัง กันดั้มอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็ให้ขึ้นไป นี่ขึ้นไปแบบท่ายาก อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนหาในด่าน Ghost Heyday ต่อนะครับ ถ้าลงคลิปนี้ไปก็ผมอาจจะลงอีกคลิปหนึ่ง นี่นะครับคุณจะเห็น เป็นพายุนะครับผมก็เอามาลงมาเลยนะครับ เฮ้ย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 โอเคเดี๋ยวหาย โอเคนี่นะครับพาลงมาเลยนะครับ ชืบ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  โอเคเดินลงมาอย่างสง่างาม โอเคครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปตรงเหมือนกับเป็นแบบสไลเดอร์ป่ะ แล้วผมเสร็จ quest อะไรเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเข้าไปรับเหรียญนะ ให้ทุกคนเนี่ย ไปตรงที่ มันเป็นสไลเดอร์น้ำป่ะไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะให้ไปทางเนี้ย ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆนี่นะครับก็จะเจอกับเหมือนกับเป็นสไลเดอร์ผมขอเรียกว่าสไลเดอร์แล้วกันนะ โอเคนี่ให้ขึ้นไปนะครับ เอาไอ้รูปปั้นพายุนี่มาด้วยนะครับ ทุกคนจะเห็นทางขึ้นนะครับก็เอาไอ้เนี่ยไปขึ้นนี่นะครับแท่น แล้วคุณก็จะได้เป็นแพะพายุมานะครับดูหน้ามันสิ หน้าอันแท้จริงของมัน เล็กตัวน้อยมาก ครับพลังวิเศษของมันก็คือการนี่แหละครับ ปล่อยพายุให้คนหมุนรอบๆตัว หมุนนี่เป็นไงหมุน หมุนอยู่กับเอลซ่าถูกพายุพัด ตัวต่อไปที่ผมจะไปสอนเอาเลยคือ ตัวนี้นะครับตัวดีเจ มันยังหมุนอยู่เลย ถ้ามีเสียงรบกวนที่ไม่ใช่เสียงของคลิปก็ ขออภัยด้วยนะครับ พลังวิเศษของมันก็คือการ พลังวิเศษของมันคือการเปลี่ยนเพลงให้เป็นเพลงปาร์ตี้ โอเคเดี๋ยวลืมเปลี่ยน <laughs> ลืมเปลี่ยนเป็นแพะธรรมดา โอเคนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกระโดดขึ้นมาตรงนี้ กระโดดขึ้นไป นี่นะครับ แล้วก็เจอกับตึกอันนี้นะครับ เป็นตึกนะครับ ตึกสีฟ้าเนี่ย ที่มันมีกระจกสีฟ้าเยอะๆเนี่ย ให้ทุกคนเข้าไปนะครับ นี่ครับ เข้าไป ชึบ อโดดชึบอโดดชึบ ให้ทุกคนเห็นลิฟต์ตรงนี้ไหมครับ อะไรพวกเกย์ นะครับคนเห็นลิฟต์ตรงนี้ไหมครับ ทุกคนเดี๋ยว กระโดดเข้าไปนะครับ คนเดี๋ยวเข้าไปนะครับผม โอเคเข้าไป เห็นไหมเพลงจะเปลี่ยนนะครับ แล้วคนก็จะขึ้นมาเจอกับปาร์ตี้นะครับ จริงๆมันมีแพะทองด้วยนะตรงข้างหน้าตรงเนี้ยเนี่ยตรงดำๆเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยครับ ให้ทุกคนเนี่ย ไปชนดีเจนะครับ อ้าวไม่ใช่ดิไปแตะดีเจครับ ทุกคนก็จะได้เป็นนี่นะครับแพะปาร์ตี้ ขอเลียดีเจลงมาข้างล่าง อยากเลียดีเจลงมาด้วย ดีเจเราไปเที่ยวกันเถอะ อะเฮือ ดีเจบอกมึงจะพากูไปไหน เดี๋ยวเราไปหาอะไรสนุกสนุกให้ดีเจทำกันดีกว่าครับ เขาดูซอกลืม ดีเจเราจะไปเที่ยวอวกาศกัน เราจะพาดีเจไปเที่ยวอวกาศกันนะครับท่านผู้ชม นี่ ดีเจไปเร็วไปเที่ยวอวกาศ อ้าวดีเจเอาไปไหนแล้ว เอาดีเจหาย เฮ้ย ดีเจหายไปไหนแล้ว อ๋อนี่ไงดีเจอยู่นี่ ตายซะโอเคนะครับ แพะตัวต่อไปที่ผมจะสอนเอาเลยคือแพะนี่นะครับ แพะไอ้ที่มันมีผ้าเช็ดตัวอยู่ข้างหลังเนี่ย พลังวิเศษของมันคือการเรียกปลาวาฬนะครับ ปลาวาฬลงมาสิ นี่นะครับปลาวาฬวู ตัวใหญ่ โอเคครับวิธีการเอาก็คือโอ๊ย มันจะมั่วตัวกลัวเหลหมดแล้ว ถ้าผมลิ้นพันก็ไม่ต้องสงสัยนะครับดูคลิปที่แล้วนะครับ ทุกคนก็จะรู้ว่าผมลิ้นพันบ่อยมาก ให้ทุกคนเดินตรงมาตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเจอกับเอเลี่ยนนะครับ เป็นยานเอเลี่ยนเนี่ยครับ โอเค มันขึ้นไปนะครับ จริงๆไม่ต้องลำบากเหมือนผมก็ได้นะครับ ขึ้นไปทางอ้อมก็ได้นะครับทุกคนก็จะเจอยานเอเลี่ยนนะครับ เอเลี่ยน UFO นะครับ โอ้ขึ้นไม่ได้ ให้ทุกคนเนี่ยเดินมาตรงนี้นะครับ จะเห็นบ้านนะครับ มาสไตล์โมเดิร์นนะ และทุกคนเนี่ยมาหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ คนตรงไปใกล้ๆเจ๊นะครับ ทำไมเพลงมันยังมีอยู่เลยอะ ไอเพลงไอติ้งติ้งติ้งเนี่ย เชี่ยเกมบั๊กแล้วอะ ทุกคนเกมบั๊กแล้วอะ โอเคนะครับ ให้ทุกคนเอานี่นะครับ ผ้าที่เขียนว่า 42เนี่ย ไปนะครับ ไปที่ยานเอเลี่ยนนะครับ เอาผ้าที่ 12เนี่ย ไปที่ยานเอเลี่ยนนะครับ ชึบ โอเค ชึบ เห็นไหมโอเคนะครับ ก็จะได้เป็นครับ เป็นเอเลี่ยนที่ใส่ผ้าเช็ดตัวนะครับ เป็นไอ้นี่ที่ใส่ผ้าเช็ดตัวนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะไปสอนเอาเลยคือเป็นเอเลี่ยนเลยนะครับ ใกล้ๆเลย นี่มีคู่หูเราอยู่ตรงนู้นด้วยวันนี้คู่หู <laughs> แล้วก็ ผมรำคาญเสียงเพลงว่ะ เดี๋ยวผมปิดเพลงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเปิดก็บอกแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ให้ทุกคนเลียไปเลยนะครับ นี่เลียเอเลี่ยนตัวนี้นะครับ เอาลงไปข้างล่างนะครับ ลงไป โอ๊ย เอาลงไปนะครับ เลียไปเลยครับ เลียไป เลียไป เลียตรงนี้มันก็จะเหนียวหนึบนะครับ มันติดกาวตาช้างไว้ เอเลี่ยนเป็นตัวที่ผมคิดว่าเท่ที่สุดแล้วแหละในด่านเนี่ย มันดูเท่ที่สุดอะ โอ๊ย โอ้ โอเคนะครับ ก็ให้ทุกคน <laughs> มาตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเป็นโกดังเก็บของนะครับ ให้ทุกคนเอาเอเลี่ยนเนี่ยมาวางนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องหาวงแหวนนะครับ เราต้องจำเป็นที่จะไปหา วงแหวน เราจำเป็นที่จะต้องไปหาวงแหวนจาก ตรงซอกหลืบใดซอกหลืบหนึ่งนะครับ ใช่แหละ ผมรู้ซอกหลืบนั้นน่ะ ซอกหลืบนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ นี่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 นะครับ ทุกคนก็จะเห็นกับตู้คอนเทนเนอร์นะครับ สีนี้นะครับ ให้ทุกคนขึ้นไป นี่นะครับ คุณก็จะเจอกับวงแหวนนะครับ ให้คุณเนี่ยเอาไปใส่ตรงนั่นน่ะ ไอ ตรงโกดังอ่ะ ผมขอเรียกโกดังแล้วกันนะครับ โอ้เฉียดรถมาก ให้ทุกคนเอามาใส่นะครับ แล้วก็ขยับเอเลี่ยนนิดนึงนะ จริงๆมันต้องเอาวงแหวนมาใส่ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาเอเลี่ยนมาใส่ โอเคดิ เห็นไหม ก็จะได้เป็นเอเลี่ยนมาแบบนี้นะครับ เอเลี่ยน ส่วนตัวต่อไปที่เราจะสอนหาก็คืออ๋อหมดแล้วนี่หว่า หมดแล้ว โอ้โหหิวข้าว ปลาวาฬตัวนี้มันได้มาพร้อมกับตัวนี้ครับ ถ้าเราเกิดว่าเรา unlock ตัวเนี้ย ปลาวาฬจะ unlock ตามนะครับ นี่เป็นปลาวาฬตัวแบบนี้เลย ภารกิจของมันก็คือการ พ่นน้ำ ปลาวาฬเนี่ยเราไม่สามารถทำให้มันตัวไม่อ่อนได้นะครับ มันตัวอ่อนตลอดเวลา เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาสอนเอาแพะจากด่าน Ghost Heyday นะครับผม เอาล่ะนะ แต่ว่าด่าน Ghost Heyday เนี่ยผมอาจจะไม่สอนละเอียดมากถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะแพะบางตัวเนี่ย ผมซื้อมาจากตลาดนัดนะครับผม มันจะมีแค่แพะบางตัวที่ผมได้มานะครับ ผมจะสอนเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับ ส่วนด่านหน้าก็จะเป็นแพะ อัศวิน <laughs> ผมเหลืออะไรสองตัวเนี้ยมนุษย์ปลาผมบั๊กนะครับ ผมไม่สามารถเอามันได้ ต่อไปก็น่าจะเป็นด่านเอเลี่ยนนะมั้ง แต่แพะผมก็ยังไม่ครบเลยนะครับ มันยังมีบางตัวที่ยังไม่ครบอ่ะ เพราะฉะนั้นเราไปป่วนเมืองเล่นกันดีกว่าครับ เพราะคลิปนี้โอ้โห สั้นมาก เห็นไหมครับ เราไปป่วนเมืองเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวเราเปิดเพลงนิดนึงนะครับ เปิดเพลงสักนิดหน่อยนะครับ โอ้ยเฮียเพลงยังบั๊กอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยอะ โอเคนะครับ มาแล้ว สวัสดีครับ สนใจจะไปอวกาศอะผมเปล่า โอ้โห บัวลอย บัวลอยนะครับ ไม่ใช่บัวลอย เอือ นี่ชน ชน ชน ถ้าถีบว่าไหนมันน่ารักมาก เนี่ย ดูดิ ไอ้วัวตัวนี้มีเสียงร้องไหม มีว่ะ มีเสียงร้องว่ะ อ้าว เมมเต็ม ขอโทษนะครับ